รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้นะครับ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาประมาณ บ่ายโมง50 นาทีด้วยเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจแล้วก็ได้ประโยชน์ครับ ช่วงนี้ก็จะสังเกตนะครับว่าบ้านเราเนี่ยลมฟ้าอากาศก็จะมีฝนตกสลับแดดออกไปเรื่อยถ้าวันไหนไม่มีฝน ก็แน่นอนว่าเจอความร้อนแรงของแสงแดด ซึ่งที่รุนแรงไปกว่านั้นมันจะเป็นถึงเรื่องของมะเร็งผิวหนัง ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องอันตรายเพราะบางชนิดนะครับ เซลล์มะเร็งมันสามารถกระจายได้ โรงพยาบาลสุขุมวิทก็เลยมีข้อมูลที่เกี่ยวกับเซลล์มะเร็งที่ผิวหนังเนี่ยนะครับมาฝากกันในวันนี้รวมถึงในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยและกระบวนการรักษา ซึ่งติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอครับ
มะเร็งผิวหนังนะคะก็คือเนื้อร้ายของเซลล์ผิวหนังแล้วก็เยื่อบุค่ะสามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยนะคะทุกช่วงอายุเนาะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมะเร็งผิวหนังจะพบได้บ่อยในชาวต่างชาติที่มีผิวสีขาวนะคะแต่ณปัจจุบันนะคะเราก็เจอมะเร็งผิวหนังได้มากขึ้นเรื่อยๆในคนไทยค่ะตำแหน่งที่พบนะคะก็จะเป็นตำแหน่งของผิวหนังที่โดนแดดค่ะหรือนอกเสื้อผ้าเช่นหน้าคอแขนขาค่ะนอกจากนี้เรายังพบมะเร็งผิวหนังได้ที่เยื่อบุตาจมูกปากแล้วก็เล็บอีกด้วยค่ะแต่ที่เราพบบ่อยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3ชนิดค่ะชนิดที่1คือ basal cell carcinoma ลักษณะก็คือจะเป็นผื่นปื้นแดงนะคะมีสะเก็ดได้นะคะแล้วก็มาด้วยก้อนเนื้อที่ค่อยๆโตมากขึ้นได้ค่ะสีเนี่ยก็อาจจะเป็นสีชมพูสีแดงหรือว่ามีสีดำปนนะคะแต่ลักษณะพิเศษของมะเร็งชนิดนี้คือผิวที่มันและเรียบอะค่ะดู shiny เวลาที่แตกเป็นแผลเนี่ยขอบก็มักจะยกนูนค่ะ ชนิดที่2ก็คือ squamous cell carcinoma นะคะลักษณะเนี่ยก็จะเป็นผื่นปื้นแดงมีสะเก็ดแล้วก็เป็นก้อนเนื้อได้เช่นเดียวกันแต่ข้อต่างกับตัว basal cell carcinoma ก็คือลักษณะของเขาเนี่ยจะโตค่อนข้างเร็วค่ะเป็นแผลถลอกนะคะเลือดออกได้ง่ายค่ะแล้วก็แตกเป็นแผลได้ง่ายค่ะหลายๆ ครั้งเนี่ยคนไข้ก็จะปรึกษานะคะจะมาปรึกษาหมอด้วยเรื่องว่าทำไมเป็นแผลเรื้อรังไม่หายสักทีค่ะชนิดที่3นะคะก็คือ malignant melanoma ชนิดนี้เนี่ยจะเป็นเซลล์มะเร็งของเซลล์สร้างเม็ดสีค่ะซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดอันตรายที่สุดนะคะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะชอบกระจายไปยังอวัยวะอื่นๆค่ะแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะโดยตัวมะเร็งเนี่ยจะสามารถเกิดได้ด้วยเองหรือว่าเกิดอยู่บนไฝหรือขี้แมลงวันที่เป็นอยู่เดิมค่ะ สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยต้องนึกถึงตัวเมลาโนมาเลยนะคะ คือการที่เห็นว่าไฝขี้แมลงวันนะคะ หรือกระเนี่ยมันมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ โตเร็วมากผิดปกติ ขอบไม่เรียบนะคะ แตกเป็นแผลหรือมีเลือดออกค่ะ หรือบางทีเนี่ยสีไม่สม่ำเสมอ ในบางรายเนี่ยค่ะก็จะมาด้วยสีคล้ำมากผิดปกติ หรือกลายเป็นสีขาวเลยก็มีค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมี 3 ชนิดนะครับ แต่ชนิดที่ 3 ตัวเมลาโนมาเนี่ยน่าห่วงที่สุด เนื่องจากว่ามันรุนแรง สามารถที่จะกระจายไปสู่อวัยวะอื่นถึงตายได้ นี่แหละครับที่ถึงบอกว่า ถ้าไม่แน่ใจเกิดมะเร็งผิวหนัง หรือคิดว่ามันจะเป็นไอตัวที่ 3 นี่รีบไปปรึกษาคุณหมอไว้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งคุณหมอจันนัทยังมีข้อมูลที่น่าสนใจ ในเบรกที่ 2 เกี่ยวกับในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยและรักษาครับ ท่านกำลังอยู่ในช่วงเวลาของอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD นะครับ เราพบกันวันจันทร์ถึงวันพุธ ประมาณ บ่ายโมง50 นาที ซึ่งก็จะมีเนื้อหาที่น่าสนใจทีเดียวเลย อย่างกรณีของวันนี้นะครับมะเร็งผิวหนังที่ใครๆคิดว่าอาจจะโอ้โหไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่จริงๆแล้วมันใหญ่มันรุนแรงครับ มีบางชนิดที่ถึงตายได้เลย ไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณหมอจันทนัทโรงพยาบาลสุขุมวิทกันในอุ่นใจใกล้หมอได้เลยครับ
การตรวจคัดกรองหรือการเฝ้าระวังมะเร็งผิวหนังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้อะ จะเป็นคนสำคัญเลยที่คอยดูแลคอยเช็คดูตัวผิวหนังของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่า มีตุ่มหรือมีก้อนอะไรที่โตไม่หายสักทีอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่คนไข้ก็มักจะมาปรึกษาค่ะ นอกจากตัวคนไข้เองแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีการคัดกรองที่ ทำโดยแพทย์นะคะ ก็คือ แพทย์เนี่ยก็จะทำการตรวจร่างกายอะค่ะ คือตรวจทั้งหมดของร่างกายเลย คือตั้งแต่ศีรษะถึงเท้านะคะ หรือที่เราเรียกว่า full skin exam เมื่อเราเจอนะคะ หรือสงสัยมะเร็งผิวหนังเนี่ยค่ะ เราก็จะทำการส่งชิ้นเนื้อนะคะ ตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจค่ะ หรือที่เรียกว่า skin biopsy ค่ะ เพื่อยืนยันการวินิจฉัยค่ะ การรักษามะเร็งผิวหนังนะคะ มีได้หลายวิธีค่ะ ทั้งนี้ขึ้นกับว่าเป็นเซลล์ชนิดไหน แล้วก็เป็นระยะไหนนะคะ แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะสำหรับการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดนะคะ ด้วยความโชคดีคือตัวมะเร็งผิวหนังเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยจะ กระจายไปยังอวัยวะอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการผ่าตัดเฉพาะที่ค่ะ โดยที่ไม่ต้องดมยาสลบค่ะ การเตรียมตัวก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ก็คือหมอก็จะมีการ เจาะเลือดหรือว่าเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะ แล้วก็ถ้า คนไข้มีการกินยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้แจ้งค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็สามารถผ่าตัดได้เลยไม่ได้มีข้อห้ามมากมายค่ะสำหรับการพักฟื้นนะคะ ถ้าเกิดผ่าตัดเป็นไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแผลก็จะหายอยู่ที่ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ โดยระหว่างนี้นะคะระหว่าง 2 อาทิตย์หมอก็จะต้องนัดคนไข้มาตรวจเช็คแผลเป็นระยะค่ะ แล้วก็จะต้องให้ปิดแผลกันน้ำไม่ให้โดนน้ำนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะค่ะมะเร็งผิวหนังนะคะถ้าเราปล่อยไว้ไม่ได้รักษาค่ะ มันจะเกิดการลุกลามอะค่ะ โดยปกติแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะลุกลามเฉพาะที่นะคะบางคนเนี่ยอาจจะลุกลามไปบริเวณเส้นประสาททำให้รู้สึกเจ็บมากค่ะ หรือบางทีลงไปถึงกระดูกได้ แล้วถ้าโชคร้ายไปกว่านั้นนะคะ มันก็จะสามารถกระจายไปยังอวัยวะอื่นได้เช่นกัน แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ ค่ะ ตัวมะเร็งผิวหนังเนี่ยเราเจอได้บ่อยในคนผิวขาวหรือว่าคนต่างชาตินะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมะเร็งผิวหนังเจอได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะในคนไทยอย่างประสบการณ์ของหมอเนี่ยเคยเจอ คนไข้เนี่ยมาปรึกษาตั้งแต่เด็กๆก็มีอะค่ะเพราะว่าเป็นโรคผิดปกติทางพันธุกรรมบางอย่างอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอคิดว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดคนไข้มีโอกาสนะคะ ให้เข้ามารับการตรวจนะคะ ตรวจเป็น Full Skin Exam ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดคนไข้สังเกตเห็นว่ามีจุดหรือมีก้อนเนื้อที่ไม่แน่ใจหรือไม่หายสักทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เข้ามาพบแพทย์นะคะ ปรึกษานิดนึงค่ะ
ฟังจากคุณหมอแล้วก็จะเข้าใจนะครับ แม้แต่กระทั่งผู้ป่วยที่เจอฤทธิ์ของแดดแล้วก็เป็นมะเร็งผิวหนังเนี่ยก็ยังมีวัยน้อยๆด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไปเข้าใจผิดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับชาวต่างชาติเท่านั้น ทั้งๆที่เมืองไทยเป็นเมืองแดดนะครับ ก็ต้องระวังในเรื่องนี้กันกว่าฝรั่งด้วยซ้ำไปครับโรงพยาบาลสุขุมวิทยังมีเรื่องราวของผู้ป่วยด้วยมะเร็งผิวหนังนะครับ รุนแรงครับ แต่ว่ามารักษาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเป็นผู้ป่วยที่เจอฤทธิ์ของมะเร็งผิวหนังนี่แหละครับ มีให้ติดตามในตอนต่อไป วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอ พบกันใหม่ในวันต่อไปที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ